สุดแรงยื้อ เจษรับจบรักกับวิว เคลียร์สัมพันธ์ปราง เหตุถูกโยงเป็นมือที่สาม หลังค้างคากันมาสักพักใหญ่กับความสัมพันธ์ของเจษ เจษฎ์พิพัฒน์และวิววรรณรท หลังล่าสุดนั้นฝ่ายชายก็ออกมายอมรับว่าเลิกกันแล้ว เกิดจากปัญหาที่สะสมมายาวนาน และพยายามแก้มาตลอด ยืนยันว่าปรางกัญญ์ณรัณไม่ใช่มือที่สาม อีกฝ่ายเป็นแค่เพื่อนร่วมงานเท่านั้น เกรงใจที่ทำให้ปรางเดือดร้อน โดยเจษได้บอกว่าทุกอย่างเป็นไปตามที่ข่าวออกมาคือคุยกันแล้วว่าเลิกกัน เลิกกันสักพักแล้ว สาเหตุเท่าที่ตอบได้ มันก็เหมือนกับความสัมพันธ์ของทุกๆคู่ ที่มีทั้งความสุข และก็เรื่องที่ไม่เข้าใจ ซึ่งเราก็พยายามปรับกันมาเรื่อยๆ เราพยายามกันอย่างเต็มที่ทั้งสองคน เรื่องของมือที่สามตอบได้ชัดเจนเลยว่าไม่เกี่ยวกับใครทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นปรางหรือใครก็ตามภาพที่เห็นระหว่างผมกับปรางก็เป็นภาพจากละคร เป็นภาพจากการโปรโมท มันไม่ใช่การที่เราไปไหนมาไหน หรือไปเที่ยวกันเอง ทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถเข้าใจได้ครับ ผมก็ขอโทษปรางนะ เพราะเขาเองก็โดนหนัก โดนต่อว่าเสียหายจากเรื่องที่มันไม่จริง สถานะของผมตอนนี้กับปราง เราเป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดี ไม่ได้มีอะไรเกินเลยไปมากกว่านั้นถามว่าเสียดายความสัมพันธ์ไหม ผมเองก็เสียดาย แต่มันไม่สามารถไปต่อได้จริงๆ แม้ในระหว่างทางจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นเยอะมาก และทุกวันนี้ผมก็ยังหวังดีกับเขามากๆ ยังรักเขาอยู่ แต่ถ้ายังไปต่อในสถานะแฟน มันอาจจะเหนื่อยเกินไปสำหรับเราสองคน เรื่องที่ผมเสียใจคือเราไม่ได้มีใครทำอะไรผิด แต่แค่เราต่างกัน เราหาจุดตรงกลางนั้นไม่ได้ ส่วนในอนาคตข้างหน้าจะมีโอกาสได้ร่วมงานกันไหมอันนี้ก็แล้วแต่เขาดีกว่า ผมอยากให้ความสบายใจของเขาเป็นเรื่องหลักทุกอย่างต้องใช้เวลา เจษ เจษฎ์พิพัฒน์กล่าว
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ